สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับโชยะกันอีกแล้วนะครับคราวที่แล้วนะครับใน EP แรกเนี่ยเราได้ทำขวานนะครับสีดำอันนี้ไปแล้วนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับแบบขวานเพียวๆเนี่ยตีมอนทีเดียวเดี้ยงครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆแต่ว่าตีช้าไปหน่อยนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราเน้นตีแบบ one shot นะครับโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวโชยะจะมาทำนะครับหมวกเกราะแล้วก็กางเกงเพิ่มนะครับโดยเน้นที่ damage แบบล้วนๆเนาะเราจะรีด damage ให้แบบเราสามารถตีมอนแบบ one shot ได้เลยนะครับตีมอนทีเดียวเดี้ยงอะไรประมาณนั้นโอเค ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับไปทำเกราะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับใครที่เล่นเกม The Forge อยากจะได้เผ่าปีศาจเผ่านางฟ้าไปใช้นะครับราคาย่อมเยาถูกๆนะครับเข้าไปดูได้ที่ร้าน Choya Shop เลยสามารถกดลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์โดยเกราะที่ผมเล็งไว้นะครับแร่ที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นแร่ light นะครับนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับไปใส่ไปเลย10อันนะครับใส่ไปก่อนเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นแร่ตานะครับทุกคนนี่อันนี้นะครับใส่ไปเลย แต่ว่าอีกอันนึงนะครับที่ผมแบบว่าไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีนะครับนั่นก็คือจะเป็นแร่ม่วงอันนี้หรือว่าจะเป็นใส่แร่แดงดีนะครับทำเป็นชุดเกราะแดงตอนเนี้ยผมกำลังแบบ ชั่งใจอยู่นะครับ โดยแร่ที่เราจะเน้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแร่ light นะครับทุกคนนี่ค่อนข้างหาง่ายนะครับแล้วก็ใครหลายๆคนอาจจะทำตามได้นะครับผมจะใส่ไปประมาณ13ก่อนละกันนะครับแล้วก็แร่อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้นะครับก็คือแร่นี้นะครับเนาะมันจะเพิ่มเลือดให้เราก็ใส่ไปประมาณ13นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยแร่ตาอันนี้นะครับเราต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยากได้ damage แบบจ๋าๆนะครับอันนี้ใส่ไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นไปประมาณ14แล้วกันนะครับเนาะ14 13 13ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้นะครับ craft เกราะ craft กางเกงแล้วก็ craft หมวกนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าจริงๆถ้าใครแบบว่ามีแร่เยอะอย่างผมนะครับมีแร่แดงเยอะแร่ดำเยอะนะครับก็เปลี่ยนจากแร่ม่วงเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นแร่แดงแร่ดำได้นะครับเนาะสำหรับสูตรนี้นะสำหรับสายแบบระเบิดแต่ผมกำลังคิดว่าผมจะเอาแร่แดงเนี่ยไปทำอาวุธเพิ่มเลยครับเนาะเผื่อได้อาวุธที่มันดีกว่านี้นะครับหรือว่าได้ Dragon Slayer หรือว่าได้แบบเป็นดาบที่เราอยากได้นะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เราทำเกราะกันก่อนละกันเนาะในเซตนี้ โอเคสูตรนี้นะครับทุกคน14 13 13ไป let's go อันแรกก็มาเลยนะครับ Dark Knight สวยมาก โอเคได้ออกมานะครับ 100% เลยนะครับเนาะซึ่งเกราะนะครับจะอยู่ที่202นะครับทุกคนนี่ถือว่าเจ๋งแจ๋วเลยนะครับต่อไปนะครับใช้สูตรคล้ายๆเดิมเลยนะครับใช้แร่เดิมแต่ว่าเราจะทำกางเกงกับหมวกนะครับเนาะ เราใส่ไปเลยประมาณ10อันก่อน โอเคเราจะใช้ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะจะใช้เป็น10 10 10นะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครอยากได้แบบชุดสีม่วง ให้ใช้แร่นี้เยอะที่สุดหรือว่าใครอยากได้ชุดแบบแบบโปร่งๆหน่อยนะครับสีของตาเนาะสีแร่ตาก็ใช้อันนี้ให้เยอะนะครับแต่ถ้าใครอยากได้สีแบบสีฟ้าๆสว่างๆนะครับก็ให้ใช้แร่ light เนี่ยเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เท่ากันอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วมันจะออกมาเป็นชุดยังไงสิ่งที่มันจะออกมานะครับก็คือจะออกตามตัวคูณที่เยอะที่สุดแร่ไหนตัวคูณเยอะสุดนะครับชุดจะออกมาเป็นชุดนั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย10 10 10เท่ากันหมดเลย แต่ว่าตัวคูณของแร่ light เนี่ยเยอะที่สุดนะครับซึ่งออกมาเนี่ยจะเป็น เกราะของแร่ light แน่นอนนะครับ 100% ขาไปเลย ได้เป็นอะไร ได้เป็นกางเกงแต่เป็นกางเกงธรรมดานะครับ จริงๆก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะครับ เดี๋ยวเราคราฟเพิ่มได้นะไม่เป็นไร อันนี้ได้ออกมา 100% เหมือนกันนะครับเนาะ def อยู่ที่ 111 โอ้โห เลขสวยซะด้วย แต่ว่าเอาจริงก็ยังไม่ถูกใจนะครับ ไปทำกันต่อ สูตรเดิมนะครับ 10 10 แล้วก็ 10 นะครับ อ่ะ ไป เฮ้ย เราได้หมวกนะครับ หมวก Dark Knight สวยเลยนะครับ ถือว่าได้มาอีกหนึ่งชิ้น หมวก Dark Knight ย่า ได้หมวกมาแล้วนะครับ เหลือแค่กางเกงนะครับ เราใช้สูตรเดิมเลยแล้วกันนะครับเนาะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้หมวกนะครับ เราสามารถใช้แบบสูตรอื่นได้นะครับ เฮ้ย ตอนนี้ได้มาเป็น 100% นะครับ แล้วก็ 151 def นะครับ บอกเลยว่าเยอะ เยอะจัดอะสำหรับหมวกเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้มันได้หมวกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าถ้าเป็นหมวกอ่ะต้องใช้แร่ประมาณไหนนะครับเนาะ อ่ะ ในการทำหมวกนะครับ จริงๆใส่ประมาณนี้ก็พอนะครับ นี่ในการทำหมวกนะครับ ใส่ 10 8 8 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่าผมได้หมวกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยจะไม่ใช้สูตรนี้นะครับ ผมจะใช้สูตรเหมือนเดิมก็คือ 10 10 10 แบบนี้นะครับ เพื่อเราจะเอากางเกงนะครับ แต่เมื่อกี้มันหลุดเลทไปได้หมวกเฉยเลย งงมาก โอเค ไป กางเกง มา โอ้ย หมวกอีกแล้ว แต่ได้หมวกธรรมดา มาทำไมเนี่ย เจ้าหมวก อันนี้ได้หมวกมานะครับ เดฟอยู่ที่ 101 นะครับ เราไม่อยากได้ ปล่อยไป แร่จะหมดแล้วทุกคน คือถ้าไม่ได้ก็คงต้องใส่กางเกงธรรมดาไปแล้วนะครับ เนาะ หรือว่าเราได้กางเกงยังทุกคน หรือว่ายังไม่ได้กางเกงวะเนี่ย ผมลืมแล้ว <laughs> อ่ะ ฟอนต์ไปประมาณนี้ กางเกง Dark Knight เฮ้ย แล้วหมวกอีกแล้วทุกคน มันหลุดเลทจัดเลย อะไรครับเนี่ย โอ้ my god หลุดเลทจัด นี่หมวกอีกแล้วครับทุกคน โอ้ my god ผมไม่ได้อยากได้ <laughs> ผมไม่อยากได้หมวกแล้ว เซ็ง ทำไงดีทุกคน แร่ก็จะหมด แร่ก็จะหมดแล้ว ผมรอบนี้ผมใส่แบบปนๆไปแล้วกันนะครับ เป็น8แล้วก็ใส่แร่ที่เป็นสัก2แล้วก็ใส่นี้10ใส่นี้10อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ถึงบัฟมันจะได้ไม่เต็มก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ สุดท้ายแล้วครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ แร่ไลท์หมด เฮ้ย แต่ว่ามันจะเป็นชุดสีอื่นเลยทุกคน เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ใส่แร่นี้เข้าไป 4 ใส่แร่นี้ไป3กัน อ่ะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ 8 3 8 8 นะครับเนาะ มันก็น่าจะออกมาเป็นแร่ไลท์นะครับทุกคน ไป let's go สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UG Phone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UG Phone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน เฮ้ยได้เป็นไรเนี่ย ได้เป็นชุดเกราะหลุด rate โคตร oh my god ได้เป็นชุดเกราะเฉยชุดเกราะกากเลยทุกคนชุดเกราะ medium โอเคจบ รู้เรื่อง ออกมาดูดิโคตรกากเลย กังมากแร่ผมหมดแล้วทุกคน โอ้โหโคตรเซ็งดูดิ ได้กางเกงธรรมดามา ขาดกางเกง Dark Knight นะจริงๆแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมใส่หมวกนะครับใส่เสื้อแล้วก็กางเกงขาดกางเกง Dark Knight นะจริงๆแบบ เท่เลย ตอนนี้ผมมีคือแบบครบเซตแล้วอะขาดอย่างเดียวขาดกางเกงนะครับนะ Dark Knight นี่ทั้งเซตมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหสว่างไสวอันตรายไปทุกที่มาก แล้ววิ่งโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูดิ <laughs> วิ่งเร็วจัด โอเค เดี๋ยวเรามาดู buff กัน นี่ buff ที่เราอยากได้เลยจริงๆนะครับนั่นก็คือจากแร่ตานะครับนี่เพิ่ม physical damage นะครับ 15% 3 อันเนี้ยเพิ่มไปก็ประมาณ 45% แล้วทุกคน บอกเลยว่าเพิ่มเยอะมากนะครับเพิ่ม 45% เลยส่วนอื่นๆเนี่ยเป็นอันรองนะครับที่เราแบบใส่มานะครับเนาะพวกเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยรวมกันก็ 45% แล้วใช่ไหม3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเนี่ยเอ็กต้าแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับเนาะ 15% นะครับรวมกันก็ประมาณ 45% แล้วนะครับอ่ะถือว่าเอามาหักลบกันกับตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้ลบไป 10% 3 ชิ้นก็ลบ 30% นะครับ ถือว่าหักลบกันไป โอเคถึงเวลาตีบวกนะครับเดี๋ยวเราไปตีบวกก่อน ตีบวกสัก ถ้าได้บวก6ทุกชิ้นก็ดีนะครับเนาะ เฮ้ยบวก6ครับทุกคนขึ้นง่ายจัด โอ้โห สุดยอด ต่อไปหมวกนะครับบวก6โอเคหมวกบวก6ไปที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปกางเกงนะครับกางเกงเนี่ยจริงๆไม่อยากทำเลยเพราะว่ากางเกงมันยังไม่สุดนะผมอยากได้เป็น Dark Knight มากกว่า กางเกงผมขอไม่ทำละกันนะครับทุกคนเนาะ เอาแค่แบบบวก4บวก5ละกันอะ เอาแค่บวก4บวก5ละกันนะครับ เพราะว่ามันใช้ของไม่เยอะนะครับ บวก4บวก5แล้วบวก6ไปเลยไหมไหนๆก็มาแล้วอ่ะบวก6ไป เฮ้ยบวก6ที <laughs> เดียวเลยโอเคนะครับตอนนี้บวก6ทั้งเซตแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหมวกเกราะแล้วก็กางเกงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ rune กัน ผมเพิ่งมาดูโอ้โหผมลืมไปครับทุกคน rune ผมลบทิ้งหมดแล้วนะจริงๆถ้า rune ที่จะใส่เนี่ยผมเล็งไว้แล้วว่าจะใส่เพิ่มphysical damage นะครับเนาะผมคิดไปแล้วแหละว่าจะไม่สนใจออฟหลักนะครับเพราะว่าออฟหลักเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนเนี่ย Berserker กับอะไรไม่รู้คือแบบเราไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าผมตั้งใจไปแล้วนะครับว่าจะแบบไปโฟกัสที่ออฟรองออฟรองแบบถ้ามันมีแบบพวกเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มระเบิดเพิ่มคีอะไรเงี้ยอาจจะใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเรื่อง rune เนี่ยถือว่าข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีให้ใส่ไม่มีใส่ให้ดูนะครับขออภัยด้วย โอเคหลักๆโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเกราะนะครับที่ผมจะใช้แบบยาวๆเลยนะซึ่ง def จะอยู่ที่263นะครับเนาะแล้วก็กางเกงอยู่ที่144ส่วนหมวกจะอยู่ที่197เลยนะครับโอเคอันนี้คือ boost damage มาเยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับไป let's go แล้วบอกเลยว่าใส่เซตนี้นะครับวิ่งเร็วมากครับทุกคนดูวิ่งอย่างเร็ว <laughs> ถือค้อนนะทุกคนค้อนโคตรหนักแต่วิ่งอย่างเร็วอ่ะดูดิเร็วจ้าดโอเคเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย parry แล้วก็สวนปั๊มโอ้โหดอกเดียวเหมือนเดิมเจ้าตัวนี้ล่ะ ตั้มทีเดียวเหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่ก็ทีเดียวบอกเลยว่าทีเดียวหมดโอ้โหบอกเลยว่าทีเดียวหมด Reaper ล่ะ Reaper ก็ตีไปเขาเฮ้ย Reaper one shot Reaper one shot one shot แบบไม่ cri oh my god Reaper one shot แบบไม่ cri ทุกคน Reaper one shot แบบไม่ cri มาเหอะได้หมดนี่ตัวละทีได้หมดตัวละทีนี่ตัวละทีได้หมดอ้าวตัวนี้มีทีเดียวเอา มาเหอะตัวละทีตัวละทีนี่ตัวละที ตัวละทีนี่ตัวละที ตัวละทีเลยครับทุกคนได้หมดมาเหอะ ได้หมดได้หมดได้หมด มาเหอะ Reaper ได้หมดโอ้โห แต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถึงนะไม่รู้ว่าทีเดียวไหมทุกคน ปึ๊บไม่โดน parry ก่อนแล้วกันแล้วก็ตีปั๊บโอ้โหนิดเดียวขาด damage นิดเดียวเองทุกคน ขาด damage นิดเดียวเอง เสียดายนะ ต้องทำ damage ให้เยอะกว่านี้ครับทุกคนมันถึงจะแบบสุดนะ ตี ปั๊มนี่ขวาโอ้โหคลิกขวาทีเดียว คลิกขวา ปั๊ม คลิกขวาทีเดียวเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าแรงจัดประหยัดจริง โอ้โหฟาร์มโคตรมันคลิกขวา ปั๊มโอ้โห โอ้ ฟาร์มโคตรมันเลย Reaper เอา Reaper Reaper เหรออุ้ยเกือบตาย Reaper เกือบตาย อุ้ยตายเลย Reaper ทีเดียวเกือบตาย damage เกือบสุดแล้วทุกคน ถ้าเราสามารถรีด damage ได้เยอะกว่านี้นะครับบอกเลยว่าทีเดียวนะครับทีเดียวเท่านั้น ตั้มอุ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน ตั้มเอาตีไม่โดนอีก ตั้มโอ้โหโคตรแรงโคตรสะใจ ถ้ามี rune ที่แบบว่าเพิ่ม damage นะครับถ้ามี rune ที่ใส่เกราะแล้วเพิ่ม damage ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะแรงกว่านี้อีกนะครับ ปั๊ม แรงจัดตีช้าไปหน่อยแต่ว่า แรงนะผมบอกเลย แรง ช้าหน่อยแต่แรงครับทุกคน จริงๆอ่ะไม่เล่นสายระเบิดเล่นสายคีก็ได้ผมบอกเลยว่าเล่นสายคีก็ไม่แปลกสายคีก็ไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นคีดิ อันนี้นะครับ ใส่คีเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ คริมันๆอ่ะบอกเลย ตัวละที ตัวละทีเท่านั้นตัวละทีเท่านั้น ฟาร์มมันมากครับทุกคนโอ้โหเซตนี้ เจ๋งแจ๋วจัด ตัวละทีตัวละทีตัวละที ตัวละที ตัวละทีโอ้โห ทีเดียว มาตัวนี้ ทีเดียว ตัวนี้ ทีเดียว <laughs> ตัวนี้ หมูแต่ง้าง ตัวนี้ตั้ม ตั้มโอ้โหผมบอกเลยว่ามันนะครับเซตนี้นะครับก็ไปทำตามกันได้นะครับถ้าใครชอบนะครับสามารถเพิ่ม damage ได้มากกว่านี้นะครับถ้าใครอยากจะทำตามสามารถแบบไปใส่ cri เพิ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับเซตนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ชูยะกันด้วยนะครับแต่ว่าคอร์สเนี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นดาบได้ก็ดีนะครับเนาะโอเคไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย